ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแหลกค่ะ
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ lag นะครับ ซึ่งในวันนี้เรากำลังอยู่กันในเกม Dead Space 3 นะ ซึ่งที่จริงนะในคืนนี้นะว่าจะเล่น ไอ มันชื่อว่าอะไรนะไอ Within Deep Surround ต่อนะแต่ไม่ไหวจริงๆเรามาหาอะไรที่มันใกล้เคียงแต่ว่ายังพอ รับได้นะอย่าง Dead Space ดีกว่าVisionary Game Production อ่านถูกไหมวะเนี่ย มันหมอก เขาโพนนะ ในส่วนนี้ผมก็เล่นไปถึงส่วนหนึ่งแล้วนะ แล้วก็นิวเกมมาเล่นใหม่นะก็ช่วงแรกๆก็อาจจะแบบเพียวพลาว ไปบ้างนะเพราะว่าพอรู้เรื่องแล้ว ข้ามไม่ได้เด้อ
Alpha Niner, this is Whiskey 250.
Alpha 9
Alpha Niner, this is Whiskey 250. Serrano, do you read me?
Tim! Oh, thank God! Did you
อันนี้เราชื่อทีมนะ
Doc, I'm not even sure what we're looking for.
Just
ด็อกเตอร์ ให้แปลได้แปลเลยนะผม แปลไม่ทันนะฮะ
What? What? Dang it!
สัญญาณขาดหาย แล้วก็เดินไปนะต้องเดินแล้ว พร้อมลุย ชุดนี้คล้ายๆไอรอนแมนอยู่นะ กระสุนหมดนะ ไม่มีกดชิปเพื่อวิ่งนะ กด B
Okay, Tim. You can do this.
เพื่อแสดง location
Oh, he's dependent on you.
นี่กูพูดช้าไปไหมเนี่ย
Right.
Right.
Gun's not even loaded.
หมอกเยอะ โอเคหมอกจางแล้ววิ่งได้โอเค
Hey, Doc, I found it.
Good.
ส่วนตรงนี้จะมีเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์ เรารู้แล้วไอ้ยังไม่มี แหมไม่ลุ้นกันเลยนะ เนี่ยไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะช่วงแรกผมลุ้นมาแล้วจากการเล่นครั้งแรก เอา reload โอ้ โอ้ ไม่เซอร์ไพรส์นะเรารู้แล้ว <laughs> อันนี้มาบู๊กันเลยกันนะ เดี๋ยวก็ไม่ไกลแล้วนะเพราะผมเล่นไม่ไกลก็เดี๋ยวก็ถึงช่วงที่ผมเล่นถึง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีเซอร์ไพรส์กันอย่างแน่นอน
Found a way in.
มีใครทักเฟ
Good.
ซ
You're looking for a cylinder,
สักครู่
about half a meter long.
อ้าว
Do you see it?
มีคู่กรณีทักเฟซครับสักครู่ เอาครับสวัสดีครับแล้วก็มาต่อกันนะครับ แล้วก็ คุยกับคู่กรณีเสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมลุยโอ้โห ตรงนี้ลืม ตัดเล่นไปแล้วยังถึงกับสะดุ้งเล็กน้อยนะ นะจุดนี้ โอ้ โหตัวอยู่นี่ กูก็มองนู่นเสียวชิบหาย อุ้ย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  อะไรขาขาดไปอุ้ยอุ้ยมีอีกตัวอุ้ยอุ้ย เยอะแยะแม่งเอ้ยดึกดีดึกดี งวย พวกงวย เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่งโดนลากไปแดกแล้ว ไม่ใช่กูจะโดนไปด้วยเนี่ย ไหนเราไม่โดนนะไม่โดน <laughs> เอาว่าผมจะ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กันนะกับที่เคยเล่นผ่านมาแล้วนะ โอเคเลย ที่จริงมันควรทำแต่แรกแล้วนะ
I got it.
ก็ดิเราได้มาแล้วนะมันคืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ โอ้ ล่วงแล้ว สูงลิบลิ่ว
Tim, where are you?
Hey, Doc, I'm hanging from a cliff. But I got
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
The Codex! It's the key to saving everything! Meet me at the silo and don't stop for anyone!
เอ้ย เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเดินขึ้นได้ด้วย จะเลือกมุมให้มันโอ้โห fire fire เปรียบดังพี่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่เอาไม่เอา ไม่เล่น อุ้ย เรือไปเอายังไม่จบยังไม่จบ แม่งมีงี้ด้วยยังไม่จบโอ้โหโอ้โห หลบเร็วหลบเร็ว ถึงจะบอกว่าเล่น ไปแล้วประมาณสัก 2-3 mission แต่ แม่งก็จำไม่ได้อยู่ดีพวกเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆ เอาละตอนนี้ตาทีมเราก็เดินทางมาถึงที่หมายนะ ที่หมายจริงๆเลย แม่งโดนแขวนศพกันหมดเลย
Fine young soldiers, every one of them.
General Mahad, sir.
พันแม่ง หน้าหมันไส้
Where's Dr.
มันน่ายิงทิ้งจริง
Serrano?
Earl Serrano, always the optimist.
Well, he said I should take this into the city. He said there's still time to stop it, sir. There's still time.
We lost control! And now, for the love of Earth and the sovereign colonies, we've got to do what's right. You love the Earth, son? Your mom and dad.
รักโลกไหม
Yeah, yes, sir, of course.
ผมไปถามเนยนะเนยรักโลกนะ <laughs> ทุยไม่ใช่ละ
Glad to hear it.
เนยรักโลกนี่ แม่งยิงทิ้งเลย นายพลมันเป็นอะไรมากเลยเนี่ย มันก็ยิงตัวเองตามนะ ทำไมมึงไม่รีบยิงตัวเองก่อนที่กูจะมาเนี่ยกูได้ปลอดภัย ตาเพรส
Brothers and sisters, the age of man
พี่น้อง
at an end.
ยุคของอะไรวะ
Too little to go around.
200 ปีต่อมานะที่อะไรอ่านไม่ทัน
Message 34. Isaac, I know you're there. Come on, pick up the phone.
นี่ไอแซคนะพระเอกของเรานั่นเองเนี่ย
Look, I just called to say
เฮ้ยหวัดดีไอแซคว่าไงโยโอเค
I have to. Just
เฮ้ยเราไม่เอานะ
take care of yourself, okay?
ตามในเรื่องหน่อยนะในเรื่องช่วงนี้ก็อารมณ์กำลังดราม่า ไอ้นี่แม่งก็เนียนสัตว์ อย่าตบกู กูเป็นพระเอก เป็นพระเอกเลยนะ
Who the hell are you?
มึงเป็นใครนะ ดึงขึ้นนะฮะดึงขึ้น
Time, so I'm going to make this brief.
แต่เวลาไม่มากนะฮะ
I understand you're something of an expert on markers. You created one.
ไม่มี เวลามากมายที่จะ อะไรสักอย่าง <laughs> โอ้โห
And you destroyed two, which is why we're here. We got a job for you.
No! I'm done with that. You find somebody else for your suicide mission.
We did. Before we lost contact with her. She told us to find you.
Ellie. Where is she? What'd you do to her? Where is she?
Unitologists have breached the inner concourse. We can't hold them!
Captain, run out of time. Gotta go.
She's out there all alone, Isaac, and I can't help her unless you help me.
บอม สงครามเกิดขึ้น มันควรจะโอเคอยู่แล้วนะเอาเป็นว่าจับปืนมาแล้วก็ไปลุยกันเลย ในส่วนของช่วงแรกนะยังไม่มีอะไรตื่นเต้นมากมายนะยังไม่ตื่นเต้นนะ เดินยังไงล่ะเนี่ย โอเคมีข้าวของเครื่องใช้จำเป็นเลยไหม เอาไปให้หมด โอเค หมดแล้วไป go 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 go
Okay. I said I'd help you. Now where's Ellie? How long has she been missing?
Just shut up and get over here. We'll explain later.
มันหนีทำไมมันหายไปเร็วจังวะไอ้สองคนนั้น ไม่รอกูเลย
Hey. Who the hell are you guys?
EarthGov's last battalion. Name's Norton. Captain Robert Norton. Sergeant John Carver.
ตัน
Last battalion, what do you mean?
นี่เป็นกัปตันเลย
Last means last, genius, as in no more left.
นะ
Looks clear.
No more left.
There's all right, let's go.
อุ้ย X X move ไปไหนล่ะพี่ ตัวเฮียอะไรเนี่ยระเบิด พีชีพกันอีกแล้วโหย frame rate ล่วงกันเลยทีเดียว เร็วเร็ววิ่งวิ่งไอ้แซกวิ่ง
Isaac, move!
เรายังต้องบู๊อีกเยอะ ยิงกันป่าราบ ยิงกันป่าราบนี่เกมยิง horror นะ horror ใช่ป่าวะ มันกลายเป็น action ไปแล้วนะ พอๆกับช่วง มันเป็นช่วงยุคสมัยนะเลด อย่างเลด6เนี่ยก็โดนเหมือนกัน กลายเป็นเกม action ไปเลยนะไม่มีความ horror เลยของ ภาคเก่าๆ โอ้ยอะไรวะ
Norton, these are Unitologists. Why are they trying to kill us?
You! They're trying to kill you!
ใช่
What? Just get out of there and shut your trap.
Son.
พวกนั้นพยายามจะมาฆ่าเรานะ เนื่องด้วยเป็นพระเอกนั่นเอง พระเอกศัตรูแม่งเยอะ
Why are these fanatics after me?
You've destroyed markers in the past, Isaac. That makes you a direct threat to their plan.
Plan?
Some end-time prophecy based on the markers.
Convergence?
Yeah, Ellie thinks you could stop it.
So now she's missing and they followed you here?
Yes, now get to the roof of the Dredger Corp building. There's an extraction team waiting.
กดแท็บนะเพื่อ ดูอะไรสักอย่าง โอเคเอาเป็นว่าเราอ่าน ไม่ค่อยรู้เรื่องนะอย่าไปอ่านเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครวะ มึงทำประชาชนได้ไงเนี่ย ประชาชนตาดำๆเนี่ย โอ้โหหน้าไม้ยิงหน้าไม้กระทืบซ้ำ โอ้โห ไปตายไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Shit! I've hit the freeway.
Then cross.
สโลว์สโลว์ หยุดหยุดตรงนี้ ไม่ชอบมันเร็ว การจราจรมัน เร็วนะเราไม่ชอบเราชอบแบบให้มันจุดแล้วก็ปับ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  ชอบขัดอ่ะพวกชอบขัด โอเค ลุยกันต่อไป ไปที่ห้องห้องอะไรวะ เมื่อกี้มันขึ้นว่ารูปโอ้โห บรรยากาศน่าสยิวกิ้วจริงๆเลย เฮ้ยนี่ชื่ออะไร ยังไม่รู้ชื่อนะเอาเป็นว่าหน้ามันน่าหมั่นไส้มากเลย
This isn't just a manhunt. It's systematic slaughter.
ไม่มีของอะไรเลย
Oh, noticed.
But why topple the government? Why EarthGov?
Danik blames them for experimenting with the markers, thinks it's heresy. So you can imagine what they think of you. Have you reached the extraction site yet?
ไม่ใช่
I'm almost there.
เอาไปไหนวะ หลงทางแล้ว กด B โอเคตรงนี้นะ เอาไปถูกทางแล้วนี่อ๋อมันมีลิฟต์อยู่ตรงนี้ ชิบหาย ไม่ได้ดูเย็ดเด้ เย็ดเด้เลยฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเหลือยาอยู่5นะ5ขวดกับกระสุนอีกเล็กน้อย โยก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 ออกกำลังกายนะออกกำลังกายแขนหน่อยเอาคุย เจอตรอ เจอแสงสุดท้ายเลยนะ
Bring him here.
นี่เองไอคนที่ ประกาศ
Isaac Clarke!
อยู่บนโฆษณา นะเมื่อ
Just the man I was looking for.
กี้
Oh, don't waste your energy. You're going to be dead in a matter of minutes. Pick him up.
เนี่ย
There's something I'd like you to see. There. You see that? It's a marker test lab.
มา
They're everywhere in all the major colonies now.
คือ mark นะ marker คืออะไรไม่รู้นะสำหรับ
From me.
ผมกำลัง
As part of the marker test
งงกับซีรีส์นี้อยู่นะ
you helped me.
ซึ่งไม่เคยเล่นภาคแรกเลยภาค2เล่น
And today, you of all people get to watch me set them free.
ไปนิดนึง ไม่ต่างเลยกับภาค 3
No.
<laughs> เลยเป็นอื่น ตึ๊บ
You'll kill everyone.
มึนงงกับ
Death is only the beginning, Isaac.
ในเรื่อง
Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that.
พอสมควร นะเพราะว่าเราเล่น วิ่งยิงอย่างเดียวนะ แม่งไม่สนห้าเลย
Eyes forward, Isaac. Pay attention.
ทรี มาร์ค
And now it's time for you to join the cycle of rebirth.
เราต้องไปทำลาย mark อีกแล้วนะ marker มันมีอะไรดีวะไม่เข้าใจจริงๆนะ แต่ไม่รู้แม่งมีไอ้เหี้ยนี่ที่ไหนแม่งจะต้องมีไอ้ตัวประหลาดโผล่มาตลอดเลย เร็วลุกเร็วไอ้แซก เร็ว หยิบปืน มันจะมาแล้ว มันจะมาแล้วโอ้โหพระอาทิตย์สวยงามนะ สวยงามมากเลย
Oh, shit.
สวยงามจริงๆ เอาแขนมึงมาขอแขนหน่อยขอแขนหน่อยโอ้โหไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้โห ยังมีแบ่งครึ่งตัวด้วย ขอแขนหน่อยพี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โว้ย ขอแขนก็ไม่ได้ขอมือนิดมือหน่อยทำเป็นยิง ไปทางไหนต่อแล้วลูกเพ่ โอเค โอ้ย ต้องลือนะ เป็นนิสัยของผมนะ เวลาเล่นเกมนี้ชอบลือ ไปเรื่อยนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยบรรยากาศมาคูยาคูนะฮะ ซึ่งถ้าเห็นผมเล่นเกมประมาณนี้ ไม่มีปัญหานะเราจะให้เล่น horror แล้วก็ ไม่มีทางฮะมันไม่มีทางมันคนละเรื่องกันเลย ไอ้พวกนี้กูเจอแล้วกูยิงทิ้งแต่ horror กูเจอแล้วกูตาย แม่ง มันคนละ อารมณ์อ้าวเฮ้ย ความ คนละเรื่องกันโอ้เหี้ยโอ้ อ้าวเฮ้ยพลาดวืดอ้าว เฮดโด โอ้เยี่ยม โอ้กระสุน ขอกระสุนหน่อยอุ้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 ยสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง โอ้โห What the fuck อะไรของมึงเนี่ย อุ้ยอุ้ยมันไม่มีแขน โยนขาไป <laughs> เฮ้ยมันไม่มีหัวพูดผิด พูดผิดพูดผิดอย่างหนัก พูดผิดอย่างไม่น่าให้อภัยนะเมื่อกี้ขอประทานอภัยด้วยนะ ประทานโทษนะ <laughs> วิ กองกองกอง เบิร์ดบล็อกได้ยามา1 EA 1 ขวด เอาไปโดมนะพารา โดนฟันแล้วกินพารานะ
Isaac, have you reached the extraction team yet?
All dead. Danik got here first.
Fuck. Then find a way out of the city.
กดใช้วะ
I'm coming in with the Eudora.
โอเค
Washington Station's not far.
ยูสิพี่
I can ride one of the trains out.
Good plan. See you on the
อุ้ยกดผิด
track.
โอเคโอเคเป็นแผนที่ดีนะ แผนอะไรวะ กูไม่ได้ ฟังมันคุยกันเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย emergency emergency โอ้โหปิดต่อหน้าต่อตา อุ้ยกล่อง อุ้ยติด ฝาทางนี้เสื้อผ้าสวยงามนะน่าใส่จริงๆเลย มีอะไรอุ้ยอุ้ยศพศพ ห่วยตกใจ มีศพนี้ก็เสียวพออยู่แล้ว ไม่ต้องมาทักทายกู โอเค เป็นฟิลที่รู้สึกสามารถรับรู้ได้ถึงการบวกกันอย่างมหาศาลนะฮะ นี่มาแล้วมาแล้ว sound effect ตัวคลาสสิกอุ้ยหุยเหี้ยมันไวมันไวโอ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ยใจเย็นลูกเพ่ โอ้โหโดนอะไรวะ อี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  ต่อยต่อยมันต่อยมัน ไอ้เหี้ยมันไม่ตายด้วยมันไม่ตายด้วยมันไม่ตายด้วย ขอศพเอาศพปะเอาศพปะอุ้ยอุ้ยตัวเหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบเกือบไม่ทันอุ้ยอุ้ย งวยมึงเยอะจังวะ เอาเฮ้ยเอาไตไซขาไซ หมดยัง หมดยังไม่หมดยังไม่หมดจบยังเพ่ จะจบได้ยังจะจบได้ยัง โอเค เฮ้ยกล่องยา โดบหน่อยขอโดบยาเพ่ ขอยาหน่อยไม่มีเลยขอกระสุนหน่อย ไปเอาของไปด้วย เพื่ออุ่นใจนะเป็นของยืนยันความอุ่นใจกายสบายใจ วากเต็มที่ วากเต็มที่เลยพี่โอ้โหไม่ตายไม่ตายไม่ตายอุ้ยตายแล้วตายแล้ว ต้อง3 double tap โอ้โหอุ้ยอุ้ยเฮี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 ย อุ้ยไม่ตายเลย ตายยังตายยังพี่ ห่วย แม่ง เล่นกันอย่างนี้เลย พวกสะพายยิบย้อยกูจำไม่ได้ มึงก็อย่าเล่นกับกูอย่างนี้ได้ไหม เนี่ยถ้ามัน horror แบบนั้นโผล่มามึงทำกูตกใจกูยิงทิ้งเนี่ยเฮียกูรับได้เป็น horror ที่กูรับได้มาก <laughs> แต่ horror ที่โผล่มาแล้วกูแหลกวักใส่กูตายนี่กูรับไม่ได้
This outbreak may buy us some time.
Well, grab a train. Let's go.
เอา
No good.
train เอาติ
Looks like the train was getting refitted with a new power car.
ด ลองอันนี้ก่อน
So?
I'm gonna have to put it back together.
Do it fast.
เอ้ย
Danik's gunships aren't far off.
ปึ้ง
We'll try to draw them away then. Be fast.
ไป เอาไม่ไปอีก ขยับไปอีกโอเค เอาไม่ติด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 บอกให้ติดเร็ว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  เรามีเวลาไม่มากนะไอแซคเร็วเร็ว มนุษย์พลัง kinetic โอเค ต่อกันแล้วเรียบร้อย Mission complete
Departure process initializing. Please board to the rear of the train.
เตรียมขึ้นรถไฟฮะ
All right, Norton. The
เรา จะขึ้นยังไงเนี่ย
Head out the south gate. You can't miss it. It'll be the only thing moving.
All right, understood. I'll close in once you clear the city.
แล้วกูจะขึ้นยังไง โอ้มาแล้วโอเค ขึ้นโอเคเข้าไปเลย
Norton, you still haven't told me what happened
นอร์ตันนะกัปตันนอร์ตันนั่นเอง
Is she alive?
ชิไรอัส เธอยังมีชีวิตอยู่ไหม
Said she was onto something big.
ในส่วนของ
Then we lost contact. I know your
เขาเป็นอะไรนะ
She's still
ไม่รู้เอ๊ะ
mad as hell. We haven't found her yet.
ในส่วนของคนรักของไอแซคนะฮะ ถ้าใครเล่นภาคเสริม ก็คือใน iOS หรือ เอ๊ะไม่มั่นใจว่า Android มีหรือเปล่านะนั่นจะเป็นในเรื่องของ
Norton, which ship is the
คนรักของไอแซคนั่นเองนะฮะ
Flew over your head.
เซอร์ไพรส์มากเลยตอนผมเล่นจบ แม่งกูนึกว่าใคร พอตอนจบถอดหมวกแค่นั้นแหละโหรู้เรื่องเลย โอเค อุ้ยอุ้ยอลังการงานสร้าง
Isaac, get your ass up here.
จริงจริงจริงปะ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 เสียงปืนได้ตอกแตกโดนใจจริงๆ วิ่ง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  ก็วิ่งเอาเราเอากดผิด ลืมไป spacebar กระโดดไม่ได้อะสำหรับเกมนี้มันกระทืบอย่างเดียว
It's now or never, Isaac. Come on.
บูกับคนบูกับคนนี้มันสบายมันเบเบอะ เบเบอะ วิ่งเร็วไอแซควิ่ง
Launch in 5, 4.
โดดโดดแล้วเกาะแล้ว จับเร็ว ให้กดอะไรไหมก็ต้องกดอะไรไหม E คลิก E E นี่ E มาแล้ว เรียบร้อยฮะ เราสามารถออกจากดาวดวงนี้ได้แล้วโอ้โห mission complete Mission complete ไปแล้วนะสำหรับ ช่วงนี้หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตาม part ต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ Goodbye see you next time นะ จริงเรามีเวลาจำกัดนะ
Who's that?
โดน คู่กรณีเขา ไม่ยอมให้ผม
Behind?
เล่นมากไปกว่านี้นะ โอเคฮะ Goodbye see you next time ฮะ
Sorry.
โอเค